อัตโนประวัติโดยสังเขปหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี หลวงตามหาบัว ท่านถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวของชาวนาผู้มีอันจะกิน เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2456 ณ หมู่บ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี มีนามเดิมว่าบัว นามสกุลโลหิตดี มีพี่น้องร่วมอุทธรทั้งหมด 16 คน ได้เข้ารับการศึกษาจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียนในสมัยนั้น ในวัยเด็กท่านมักจะให้ความเคารพและเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนามาโดยตลอด โดยได้ร่วมทำบุญตักบาตรกับผู้ใหญ่อยู่อย่างสม่ำเสมอ เมื่อเติบโตถึงวัยหนุ่มท่านก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง และเป็นเสาหลักในการทำมาหาเลี้ยงครอบครัว ด้วยความที่ท่านเป็นคนขยันขันแข็งและมักจะจริงจังในการทำงานอยู่เสมอ ท่านจึงเป็นที่ไว้วางใจของบิดามารดาในการงานทั้งปวง อีกทั้งท่านยังมีอุปนิสัยพูดจริงทำจริง รักคำสัตย์เสมอชีวิต เป็นผู้หนักแน่นในเหตุผลกับทุกสิ่งทุกอย่าง อุปนิสัยอันนี้เองที่ช่วยในการปฏิบัติธรรมและเป็นปฏิปทาของท่านในเวลาต่อมา เมื่ออายุท่านครบบวชบิดามารดาปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะให้ท่านได้เข้ารับการบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ซึ่งตามเดิมแล้วท่านไม่เคยคิดจะบวชเพราะอยากมีครอบครัว บิดามารดาขอร้องให้ท่านบวชตามประเพณีอยู่หลายครั้งแต่ท่านก็ทำนิ่งเฉยตลอดมาไม่ตอบรับหรือปฏิเสธแต่อย่างใด และเหตุที่ทำให้ท่านตัดสินใจบวชนั้นเป็นเพราะความหวังของบิดามารดาที่จะพึ่งใบบุญจากการบวชของลูกชายให้ได้ ถึงกับทำให้ผู้มีพระคุณต้องเสียใจเสียน้ำตา ครั้งนี้ทำให้ท่านรู้สึกสะเทือนใจและเห็นใจบิดามารดามาก จึงตัดสินใจยอมบวชตามประเพณีเพื่อตอบแทนพระคุณของท่านทั้งสอง การอุปสมบทจึงจัดให้มีขึ้นที่วัดโยธานิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2477 โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล วัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานีเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าญาณสัมปันโน ในเบื้องแรกท่านตั้งใจว่าการบวชครั้งนี้จะเป็นเพียงการบวชตามประเพณีเท่านั้น ถึงเวลาก็จะสึกหาลาเพศไปใช้ชีวิตฆราวาสดังเดิม แต่จะด้วยวาสนาบารมีที่สั่งสมมาเพื่ออริยมรรคอริยผลแต่ฝ่ายเดียวหรืออย่างไรไม่ทราบท่านได้ศึกษาพุทธประวัติตลอดจนกระทั่งประวัติของพระอรหันตสาวก ได้เห็นถึงความตั้งพระทัยมั่นแห่งพุทธปณิธานมุ่งมั่นสละเป็นสละตายเพื่อพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ จึงเกิดแรงบันดาลให้ท่านได้ตั้งสัจจะว่าจะขอเดินตามรอยพระบาทพระศาสดา โดยเริ่มจากการศึกษาในฝ่ายพระปริยัติเป็นแผนที่ชี้แนวทางการประพฤติปฏิบัติแต่พอสมควร คือปริญญา3นักธรรมเอกเท่านั้นและระหว่างการศึกษานั้นท่านก็ได้เจริญภาวนาควบคู่กับการเรียนมาโดยตลอด อาศัยความเป็นคนจริงเกิดสมาธิธรรมสงบรวมแนบแน่นเป็นสมาธิถึง3 ครั้ง จนกระทั่งบรรลุถึงจุดหมายด้านการศึกษาใช้เวลาทั้งสิ้น7 ปีเต็ม ความคิดดั้งเดิมที่ว่าการบวชครั้งนี้เป็นการบวชตามประเพณีถึงการถึงเวลาก็จะสึกไม่เกิดมีขึ้นในความรู้สึกนึกคิดของท่านอีกเลย จิตฝักใฝ่มุ่งมั่นเพื่อการพัฒนาคุณภาพจิต จึงมุ่งมั่นเพื่อการบำเพ็ญภาวนาและปรารถนาแสวงหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คอยสอนสั่งชี้ทางธรรมให้ และในยุคนั้นสมัยนั้นกิตติศัพท์คุณงามความดีของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตลือลั่นโด่งดังมากว่าท่านไม่ใช่พระธรรมดาแต่เป็นอริยะชั้นพระอรหันต์จึงเปรียบเสมือนพลังผลักดันให้ท่านปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้เข้าถวายตัวเป็นศิษย์เพื่อรับการอบรมข้ออรรถข้อธรรมการพบกันครั้งแรกระหว่างหลวงปู่มั่นภูริทัตโตกับหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนั้นเป็นการพบกันครั้งสำคัญและเปลี่ยนแปลงชีวิตในสมณเพศของหลวงตาอย่างมากมาย เพราะการพบกันครั้งนั้นหลวงปู่มั่นได้เอาเรื่องทุกแง่ทุกมุมของท่านออกมาตีแผ่กระจายหมดตลอดจนถึงเครื่องยืนยันมรรคผลนิพพานหลวงปู่มั่นท่านเอาออกมาให้เห็นพร้อมสรรพจนท่านหมดความสงสัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2485 เป็นต้นมาหลวงตาท่านก็มุ่งมั่นทำจริงทั้งวันทั้งคืนไม่เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากประการใดๆทุกเวลานาทีเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานประการเดียว การเจริญจิตตภาวนาก็ได้รับกำลังใจจากสถานที่เป็นอย่างมาก เพราะสัปปายะสงบสงัดจากผู้คนและสิ่งรบกวนติดขัด การปฏิบัติก็ได้รับการแก้ไขจากหลวงปู่มั่นอย่างทันท่วงที จิตก้าวหน้าไปอย่างน่าพอใจนับแต่ท่านจำพรรษากับหลวงปู่มั่นครั้งแรกที่บ้านโคกจังหวัดสกลนคร2 พรรษา และติดตามหลวงปู่มั่นไปจำพรรษาที่บ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครอีก6 ปี ด้วยความมุ่งมั่นจริงจังดังกล่าวทำให้จิตใจของท่านได้หลักสมาธิแน่นหนามั่นคง ท่านทรงภาวะนี้นานถึง5 ปีไม่ขยับก้าวหน้าต่อ ท่านพระอาจารย์มั่นจึงให้อุบายอย่างหนักเพื่อให้ออกพิจารณาทางด้านปัญญาทั้งทางอสุภะกระทั่งถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งส่วนหยาบส่วนกลางและส่วนละเอียดจนสามารถรู้เรื่องรู้ราวฆ่ากิเลสตัวนั้นได้ตัดกิเลสตัวนี้ได้โดยลำดับลำดับในช่วงนี้ท่านมีความเพลิดเพลินในความเพียรเพื่อฆ่ากิเลสชนิดเดินจงกรมไม่รู้จักหยุดตั้งแต่เช้าหลังจังหันจนกระทั่งปัดกวาดในตอนบ่ายยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ท่านพระอาจารย์มั่นได้มรณภาพลงเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 ณ วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนคร ยังความเศร้าสลดสังเวชใจแก่ท่านอย่างเต็มที่ ด้วยรู้สึกว่าหมดที่พึ่งทางใจแล้วจากนั้นท่านพยายามปลีกตัวออกจากหมู่คณะอาศัยอยู่ป่าเขาตามลำพัง แต่มุ่งอยู่กับความเพียรตลอดสติแนบแน่นกับจิตเป็นอัตโนมัติด้วยภาวนามยปัญญา คราวหนึ่งที่ท่านออกวิเวกชาวบ้านป่วยเป็นโรคขัดหัวอกล้มตายวันหนึ่งวันหนึ่งจำนวนตั้งแต่3 คนถึง8 คนเพราะหากใครเป็นโรคนี้แล้วจะต้องตายภายใน 2-3 วันอย่างแน่นอน ท่านก็เมตตาสวดกุศลามาติกาให้คนตายที่ป่าช้าชนิดไม่มีเวลาลุกไปไหน เพราะเดี๋ยวก็หามคนตายมาสักครู่ใหญ่ก็หามมาใหม่อีกแล้วกระทั่งท่านก็มาเจ็บป่วยด้วยโรคเดียวกันนี้บ้าง ท่านจึงบอกชาวบ้านเพื่อขอหลบนั่งสมาธิภาวนาต่อสู้กับทุกขเวทนาใหญ่นี้ด้วยธรรมโอสถด้วยการพิจารณาอริยสัจผลปรากฏว่าพิจารณาตก โรคหายเป็นปลิดทิ้งในเที่ยงคืนนั้นเอง หลังจากนั้นไม่นานท่านก็มุ่งสู่วัดดอยธรรมเจดีย์ เป็นช่วงพรรษาที่16ของท่านบนเขาลูกนี้นี่เองในคืนเดือนดับแรม14ค่ำเดือน6ตรงกับวันจันทร์ที่15พฤษภาคมพุทธศักราช 2493 เวลา5 ทุ่มตรงท่านได้บรรลุธรรม ด้วยความอดทนภาคเพียรพยายามอย่างสืบเนื่องตลอดมานับตั้งแต่วันออกปฏิบัติกรรมฐานอย่างเต็มที่ รวมแล้วเป็นเวลา9 ปีคืนแห่งความสำเร็จระหว่างกิเลสกับธรรมภายในใจของท่านจึงตัดสินกันลงได้ด้วยความประจักษ์ใจหายสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องภพชาติเรื่องเกิดแก่เจ็บตายกิเลสตัณหา อาสวะทุกประเภทได้ขาดกระเด็นออกไปจากใจในคืนวันนั้นเอง สภาวะธรรมในใจของท่านขณะนั้นท่านเคยเล่าให้ฟังว่า เกิดความสลดสังเวชภพชาติแห่งความเป็นมาของตนและเกิดความอัศจรรย์ในพระพุทธเจ้า พระสาวกอรหันต์ที่ท่านหลุดพ้นไปแล้ว ท่านก็เคยเป็นมาอย่างนี้เราก็เป็นมาอย่างนี้แต่คราวนี้เป็นความอัศจรรย์ในวาระสุดท้ายได้ทราบชัดเจนประจักษ์ใจ เพราะตัวพยานก็มีอยู่ภายในจิตนั้นแล้วแต่ก่อนจิตเคยมีความเกี่ยวข้องพัวพันกับสิ่งใดบัดนี้ไม่มีสิ่งใดจะติดข้องพัวพันอีกต่อไปแล้ว กิจสูงสุดในพระพุทธศาสนาท่านสมบูรณ์แล้วเหมือนพระในครั้งพุทธกาลที่ออกบวชมุ่งปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น หลังจากนั้นท่านก็เมตตาสงเคราะห์โลกเนื่องจากพระเณรหมู่เพื่อนเคยได้ยินท่านพระอาจารย์มั่นปรารภถึงท่านอยู่เนืองๆว่า ท่านมหาฉลาดทั้งภายนอกภายในต่อไปจะเป็นที่พึ่งแก่หมู่คณะได้มาก ดังนั้นหลังพิธีศพท่านพระอาจารย์มั่นเสร็จสิ้นลงพระเณรหมู่คณะหลายสิบรูปจึงพากันติดตามท่าน เพื่อหวังพึ่งพิงและขอรับคำแนะนำนำข้ออรรถข้อธรรมและข้อวัดปฏิบัติจากท่าน ท่านก็ให้การเมตตาอนุเคราะห์ตั้งแต่นั้นมาการเทศนาพระเณรฆราวาสปรากฏออกมาเป็นเทปและหนังสือจำนวนมาก โดยแจกเป็นธรรมทานตลอดมา ท่านแนะสอนธรรมะแก่โยมมารดาได้ให้บวชปฏิบัติธรรมด้วยหวังอยากให้โยมมารดาได้รู้เห็นและพบความสุขจากธรรมนี้บ้าง จึงจำเป็นต้องตั้งวัดป่าบ้านตาดขึ้นมาท่านคอยเอาใจใส่ดูแลโยมมารดาทั้งทางด้านร่างกายปัจจัยสี่อาหารยารักษาโรคปัจจัยใช้สอยทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งให้คำแนะนำทางด้านจิตใจด้วยจิตตภาวนาอย่างจริงจังด้วยระลึกถึงพระคุณแม้โยมมารดาจะสิ้นไปแล้วก็ตามท่านก็ไม่เคยลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้โดยทำบุญในวันคล้ายวันเสียชีวิตเป็นประจำทุกปีตลอดมา ในวาระสุดท้ายก่อนหน้าโยมมารดาจะจากโลกไปท่ามกลางทุกขเวทนากล้าที่พร้อมจะให้สิ้นชีวิตได้ทุกเมื่อ ท่านได้เข้าเยี่ยมและถามอาการโยมมารดาตอบว่าร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยก็จริงแต่ใจนั้นใสสว่างกระจ่างแจ้งอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นที่เชื่อแน่ได้ว่าโยมมารดาของท่านได้ทรงอริยธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งอย่างแน่นอน นับว่าสมเจตนารมณ์ของท่านที่ได้ทดแทนพระคุณโยมมารดาอย่างเต็มที่ ฝรั่งที่นับถือพระพุทธศาสนาในประเทศอังกฤษมีความสนใจต่อการปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมากกราบขออาราธนานิมนต์ให้ท่านเมตตาเดินทางไปโปรดเพื่อบรรยายสอนธรรมท่านก็เมตตาเดินทางไปในช่วงวันที่ 7-22 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 โดยมีพระชาวอังกฤษและแคนาดาที่จำพรรษาอยู่ณวัดป่าบ้านตาดติดตามไปด้วย แม้ระยะต่อมาก็ประสงค์กราบขอนิมนต์ท่านไปอีก แต่ด้วยข้อจำกัดเรื่องสุขภาพและวัยชราท่านจึงงดเดินทางไปเทศนาตามสถานที่ต่างๆในต่างประเทศ ด้วยเหตุที่ท่านเคยเห็นสภาพของคนไข้ที่ต่างรอความหวังจากหมอว่าเป็นสภาพที่น่าสงสาร เหมือนคนจนตรอกจนมุมเมื่อวิ่งมาหาหมอหากไม่มีเครื่องมือที่ทันสมัยที่ดีพอก็ก้าวไม่ออกรักษาไม่ได้ และสภาพคนชนบทส่วนมากก็เป็นคนยากคนจนการบำบัดรักษาถ้าพอเป็นไปได้ก็ควรให้การรักษาไกลบ้านจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินทองในการเดินทางตลอดจนสถานที่พักอาศัยการกินอยู่หลับนอน ด้วยเหตุนี้หลวงตามหาบัวท่านจึงให้ความเอาใจใส่ต่อสถานพยาบาลต่างๆตลอดมา ประวัติวัดป่าบ้านตาดวัดป่าบ้านตาด เริ่มก่อตั้งขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2498 ต่อมากระทรวงศึกษาธิการประกาศตั้งขึ้นเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2513 ให้ชื่อว่าวัดเกศรศิลคุณซึ่งเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปในนามวัดป่าบ้านตาด ตั้งอยู่ณหมู่บ้านบ้านตาดตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีไปทางทิศใต้ประมาณ 16 กิโลเมตร โดยมีศรัทธาญาติโยมชาวบ้านตาดถวายพื้นที่ในกำแพงล้อมรอบประมาณ 163 ไร่ และบริเวณรอบกำแพงที่มีผู้ซื้อที่ถวายอีกหลายแปลง ตลอดทั้งทางวัดซื้อที่เพิ่มอีกประมาณ 140 ไร่ รวมประมาณ 300 ไร่ วัดป่าบ้านตาดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอันสงบเรียบง่ายร่มครึ้มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่นานาพันธุ์ เป็นสถานที่พึ่งพิงของสัตว์น้อยใหญ่ในเขตอภัยทานหลากชนิดอาทิไก่ป่ากระรอกกระแตกระต่ายเต่าแย้นกเป็นต้น เมื่อย่างก้าวเข้าสู่บริเวณวัดจะพบศาลาการเปรียญซึ่งเป็นศาลาไม้หลังใหญ่ เดิมทีเป็นศาลาชั้นเดียวยกพื้นเตี้ยแต่ภายหลังถูกยกให้สูงขึ้น2ชั้นเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการใช้ประโยชน์ได้มากขึ้น ด้านบนศาลาเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เป็นพระประธานของวัด ใช้เป็นที่แสดงธรรมอบรมแก่พระภิกษุสามเณรตลอดจนเป็นที่ประชุมทำสังฆกรรมร่วมกันเช่นสวดพระปาติโมกข์อธิษฐานเข้าพรรษาสวดปวารณาและกรานกฐินเป็นต้น ตู้ด้านขวาขององค์พระประธานเป็นที่ประดิษฐาน อัฐิธาตุของท่านพระอาจารย์มั่นโพธิทัตตาเถระซึ่งเป็นพระอาจารย์ของหลวงตามหาบัว รวมทั้งอัฐิธาตุของครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆส่วนด้านล่างศาลานั้นใช้เป็นที่สำหรับฉันภัตตาหารเช้าสถานที่ที่หลวงตามหาบัวใช้ในการแสดงธรรมเทศนาและปฏิสันถานกับศรัทธาฆราวาสญาติโยมที่มาจากทุกสารทิศอย่างไม่ขาดสายไม่เว้นแต่ละวัน สำหรับศาลาใหญ่ด้านนอกกำแพงนั้นสร้างเสร็จเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2514 มีศรัทธาญาติโยมขอสร้างถวายหลวงตาท่านพิจารณาดูแล้วเพราะเกี่ยวกับงานช่วยชาติที่จัดหลายๆครั้งเช่นกฐินช่วยชาติเป็นต้นญาติโยมจากทุกสารทิศไม่มีที่พักอาศัยและที่ร่มบังในเวลามีงานแต่ละวาระจึงเมตตาให้สร้างเพื่ออาศัยประโยชน์จากจุดนี้ กุฏิของพระภิกษุสามเณรแต่ละรูปเป็นกุฏิเรียบง่ายพอแก่การบังแดดลมฝนและสูงจากพื้นดินประมาณ1 เมตรเพื่อกันการถูกรบกวนจากสัตว์เลื้อยคลานความชื้นจากพื้นดิน มีขนาดเพียงพอสำหรับอยู่เพียงรูปเดียวฝาผนังส่วนใหญ่ใช้จีวรเก่าขึงแทนเพื่อกันลมกันฝน ใช้มุ้งกลดกันยุงภายในกุฏิจะมีเพียงกลดเสื่อปูนอนผ้าห่มเครื่องอัฐบริขารตะเกียงหรือเทียนไข และของใช้ที่จำเป็นอื่นๆด้านหัวนอนจะมีพระพุทธรูปหรือรูปครูบาอาจารย์ติดไว้เพื่อกราบไหว้บูชาเป็นกำลังใจในการบำเพ็ญภาวนา ทุกกุฏิจะมีทางเดินจงกรมอย่างน้อย1เส้นยาวประมาณ25ก้าวอยู่ใต้ร่มไม้ดูร่มเย็นในยามค่ำคืนการเดินจงกรมจะใช้โคมเทียนจุดสว่างพอให้เห็นทาง กุฏิแต่ละหลังจะมองไม่เห็นกันประหนึ่งว่าอยู่ท่ามกลางป่าเพียงรูปเดียว เพื่อให้สัปปายะสะดวกในการบำเพ็ญสมณธรรม กุฏิที่สร้างถาวรมีอยู่รวมประมาณ10 กว่าหลังเป็นกุฏิของหลวงตาภิกษุสูงอายุกุฏิของญาติโยมตามปกติญาติโยมทั้งหญิงและชายมักมาขออยู่พักเพื่อปฏิบัติธรรมภาวนาเป็นช่วงเวลาสั้นๆโดยเฉลี่ยอยู่ในระหว่างประมาณ 50-100 คน จัดแยกเขตกันระหว่างพระภิกษุสามเณรญาติโยมชายและหญิงอย่างเป็นระเบียบสำหรับวัดป่าบ้านตาดนี้หลวงตาท่านเน้นย้ำถึงเรื่องมหาภัย5ประเภทที่ไม่ให้พระเกี่ยวข้องเด็ดขาดคือหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์วิดีโอโทรศัพท์เพราะเป็นอุปสรรคต่อการบำเพ็ญสมณธรรมโดยตรง อีกทั้งไฟฟ้าท่านก็ไม่ให้ต่อเข้ามาในเขตวัด มีเพียงเครื่องปั่นไฟเพื่อใช้ในบางการที่ประชาชนมาทำบุญมากเป็นกรณีพิเศษในวันสำคัญทางศาสนาเท่านั้น กิจวัตรประจำวันหลักของพระเณรก็คือการนั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมเพื่อฝึกสติปัญญา ชำระกิเลสตัวร้อนรุ่มกระวนกระวายภายในจิตใจให้เหือดแห้งไป พระในวัดนี้จะไม่รับกิจนิมนต์ไปฉันในที่ต่างๆเพื่อมีเวลาสำหรับบำเพ็ญเพียรภาวนาเพียงอย่างเดียว สำหรับในยามเช้าก่อนออกบิณฑบาตทั้งพระและเณรต่างช่วยกันขัดถูปัดกวาดศาลาและบริเวณรอบๆเสร็จแล้วเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านระยะทางไปกลับประมาณ3 กิโลเมตร ในช่วงประมาณบ่าย 3 โมงเย็นก็จะออกมาทำข้อวัดปัดกวาดเสนาสนะขัดถูกุฏิศาลาบริเวณวัดทำความสะอาดห้องน้ำห้องส้วมอย่างพร้อมเพรียงกัน หลวงตาได้พยายามสอนพระเณรอยู่เสมอในเรื่องความเรียบง่ายมักน้อยสันโดษการใช้สอยปัจจัยสี่ที่ศรัทธาญาติโยมถวายมานั้น ให้เป็นไปด้วยความประหยัดใช้สอยในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นหลายท่านที่ตั้งใจจะมากราบหลวงตาที่วัดอาจจะแปลกใจหากไม่พบป้ายชื่อวัด แต่นั่นก็อาจจะทำให้หลายคนได้นึกคิดจากปริศนาธรรมนี้ว่าที่หลวงตาท่านทำมีความหมายว่าอย่างไร หลายคนอาจจะตีความหมายไปต่างๆนานา มีบางท่านตีความหมายนี้ซึ่งดูเหมือนจะเข้าทีที่สุดว่าการเดินทางถ้าเดินตามแผนที่ที่บอกเป็นระยะว่าเส้นทางจะผ่านจุดที่สำคัญจุดไหนบ้างเป็นลำดับจนกระทั่งการเดินทางตามเส้นทางไปถึงจุดหมายถึงแม้จุดหมายจะไม่มีชื่อบอกก็ตามทุกคนที่เดินทางไปก็จะทราบเองว่าถึงจุดหมายหรือยัง ชื่อก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปหรือเส้นทางไปสู่วิมุตตินิพพานก็เช่นกันปฏิบัติไปตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าวางไว้เมื่อไปถึงแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องถามใครว่าถึงจุดหมายแล้วหรือยัง ปริศนาธรรมนี้อาจทำให้ผู้มีปัญญาทั้งหลายพอจะทราบว่าหลวงตาท่านสอนอะไรตั้งแต่เริ่มก้าวเข้ามาในเขตวัดนี้ หลวงตาท่านอาพาธลำไส้อุดตันและมีปอดติดเชื้อมานานกว่า6 เดือนคณะแพทย์ถวายการรักษาอย่างต่อเนื่องและมีการสร้างกุฏิปลอดเชื้อให้แก่พระเดชพระคุณ แต่อาการอาพาธไม่ดีขึ้นจนเมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2554 เวลา 2:49 น.ตรวจพบสมองของท่านหยุดทำงานต่อมาตรวจพบม่านตาขยายไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองที่ฝ่ามือฝ่าเท้าออกซิเจนในเลือดเป็นศูนย์ จากนั้นเวลา 3:53 น.ความดันโลหิตมีค่าเป็นศูนย์หัวใจหยุดเต้นและหยุดการหายใจ จึงเป็นอันมรณภาพสิริอายุได้97ปี5เดือน18วัน77พรรษา